สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ สาฝากกดแชร์ออกไปนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ สาฝากกดแชร์ออกไป สวัสดีนะคะ ก่อนอื่นต้องสวัสดีกับทุกๆช่องทางนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ สามารถพิมพ์ทักทายนะคะ แล้วก็ slash ตามด้วยชื่อเล่นนะคะ พี่ๆขาใครเข้ามาแล้วนะคะ สามารถพิมพ์ทักทายแล้วก็ slash ตามด้วยชื่อเล่นเนาะ เราจะได้รู้จักกันไว้นะคะ เราจะได้รู้จักกันไว้นะคะ โอเคไหมคะอ่ะใครเข้ามาแล้วนะคะ สาฝากแชร์ออกไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าการที่เราแชร์แสดงว่าเราเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือแล้วนะคะ การที่เราแชร์นะคะ เป็นการแสดงถึงว่าเราเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือแล้วนะคะ คนที่มั่งคั่งเหลือเฟือแล้วเขาจะแบ่งปันให้ผู้อื่นค่ะ โอเคนะคะสำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ พี่ๆค่ะสำหรับหัวข้อในวันนี้สิ่งที่เราจะมาพูดกันนะคะ นั่นก็คือเหตุผลอะไรอ่ะมีเหตุผลอะไรที่วันนี้เราถึงจะต้องเอาตัวเองเข้ามาสู่โลกออนไลน์อ่ะนะคะ มีเหตุผลอะไรที่เราจำเป็นที่ต้องเข้ามาสู่โลกออนไลน์ เพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ ใครพอทราบบ้างนะคะ พี่ๆค่ะ ใครพอทราบบ้างอ่ะใครทราบพิมพ์ลองพิมพ์มาจ้ะ นะคะ ลองพิมพ์มาได้เลยนะคะ ลองพิมพ์มากันได้เลยนะคะ สวัสดีนะคะ กับพี่ๆทุกช่องทางนะคะ โอเคนะคะ นะคะอ่านะคะ โอเคค่ะ โอเค นะคะ ก็คือ เนาะ การที่วันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าโลกในปัจจุบันนะคะ มันเริ่มแบบมีการขยับแล้วเนาะ อย่างที่เราเห็นกันอยู่นะคะ มันเริ่มมีการปรับบ้างแล้วนะคะ นี่เป็นเหตุผลที่หลายๆคนต้องผ่านตัวเองเข้ามาสู่โลกออนไลน์นะคะ สังเกตไหมคะ แม้แต่ เออ แม้แต่การคนส่วนใหญ่ในปัจจุบันที่เรารู้กันอยู่เนาะ ก็คือแบบว่าไม่ค่อยที่จะออกจากบ้านแล้ว บางคนใช้ส่วนคนบางกลุ่ม หรือคนบางสาเรียกสาขอเรียกว่าคนบางกลุ่มแล้วกันเนาะ ที่หันมาใช้บริการในเรื่องของอ่าบริการพวก Grab Food Panda ไม่ว่าจะแบบซื้ออาหารสำเร็จรูปเข้ามาทานหรือว่าเป็นอาหารสดนะคะ เพื่อนำมาประกอบอาหารนะคะ หรือแม้แต่แบบจะไปจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ปัจจุบันนะคะ ก็มีธุรกิจพวกนี้เกิดขึ้นมากมายนะคะ มีทั้งแบบ ที่เป็นเจ้าเจ้าเก่าแล้วก็เจ้าใหม่ที่ตอนนี้ที่แบบว่าเติบโตขึ้นเยอะมากเลยค่ะ พี่ๆสังเกตดูไหมคะ มีทั้ง ไลน์ แมน Gojek คือหลายอย่างมากเลยเนาะ แล้วก็โดยเฉพาะห้างอ่ะห้างสรรพสินค้าหรือ Modern Trade นะคะ หลายๆที่ก็หันมาทำแบบว่าบริการขนส่งบริการแบบ Delivery กันหมดแล้วนะคะ เพราะว่าเขาจำเป็นที่จะต้องปรับตัวนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่นะคะที่เราทราบกันดีอยู่ว่าไม่ก็คือถ้าไม่จำเป็นก็จะออกจากบ้านถูกไหมคะ ออกจากบ้านน้อยถูกไหมเออ ออกจากบ้านน้อยนะคะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะ save ตัวเองส่วนหนึ่งด้วยนะคะอ่ะอันนี้แหละค่ะเป็นเหตุผลที่ว่าวันนี้เราจำเป็นที่จะต้องปรับตัวค่ะ เราจำเป็นที่จะต้องปรับตัวนะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่านอกจากธุรกิจตัวเนี้ยธุรกิจที่แบบว่าตอนนี้คือต้องบอกเลยว่า เอ่อเป็นอะไรที่แบบว่าเติบโตเยอะมากเติบโตสูงมากๆนั่นก็คือธุรกิจขนส่ง ธุรกิจขนส่งนะคะอย่างเช่นแบบว่าปัจจุบันก็จะมีทั้งลายเก่าแล้วก็ลายใหม่ใช่ไหมคะอย่างเช่นแฟตเคอรี่อะไรเยอะแยะมากมายคือหลายแบรนด์มากเลยเข้ามาแบบว่าทำตลาดแล้วก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะคะนิยมสั่งสินค้าออนไลน์ ไม่นิยมออกจากบ้านนั่นเองนะคะซึ่งซึ่งทำไมอ่าซึ่งบอกเลยนะว่าธุรกิจเขาเติบโตเร็วมากเลยนะเออใส่ยกตัวอย่างแอบกระซิบนะคะแอบกระซิบนั่นคือแบบว่าแฟตนะคะอย่างแฟตอะคือจำได้เลยว่าเขาดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ประมาณต้นปีที่แล้วค่ะพี่ๆค่ะเขาดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแล้วธุรกิจเขาเติบโตเร็วมากเขาขยายสำนักงานแบบเร็วมากๆเพราะว่าธุรกิจมันเติบโตขึ้นคนส่วนใหญ่นิยมสั่งของออนไลน์นะคะซึ่งแบบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะสาวบอกเลยว่าถ้าคุณจำเป็นที่จะต้องปรับถ้าวันนี้คุณไม่ปรับ มีผลกระทบกับตัวคุณเองแน่นอนค่ะ เออถ้าวันนี้คุณไม่ปรับ นะคะ มันจะมีผลกระทบต่อคุณอย่างใหญ่หลวงมหาศาลแน่เลยนะคะเพราะฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลให้วันนี้นะคะคุณจำเป็นที่ต้องเข้ามาในโลกออนไลน์แต่เข้ามาแล้วคุณจะทำยังไงให้คุณสามารถที่จะอยู่รอดบนโลก กระดิ่งตกค่ะแป๊บนึงค่ะ นะคะแต่ทำยังไงอะคะพอคุณเข้ามาในโลกออนไลน์แล้วด้วยความที่แบบว่าพอโลกมันเริ่มปรับเนี่ยผู้ประกอบการทั้งรายใหญ่รายย่อยรายเล็กเยอะแยะมากมายก็วิ่งกรูกันมาค่ะเข้ามาสู่โลกออนไลน์เหมือนเหมือนกันค่ะแต่วันนี้เราก็เป็นคนหนึ่งใช่ไหมที่เราอยากจะเติบโตที่เราก็ต้องมีการปรับตัวอย่างที่สาบอกพอโลกมันปรับอะค่ะทุกคนพอโลกมันปรับเนี่ยเราก็จะต้องปรับถ้าเราไม่ปรับเนี่ยสิ่งที่มีผลกระทบอย่างที่สาบอกคือผลกระทบในเรื่องของอะไรคะรายได้ค่ะถ้าคุณไม่ปรับรายได้คุณจะหดหาย อ่ะจริงไม่จริงจริงไม่จริง หลายๆคนหลายๆคนเคยมีหน้าร้านเคยยอดขายอู้ฟู่อลังการมากเลยแต่ พอมันเกิดแบบเนี้ยขึ้นมา แล้วถ้าคุณยังดันทุลังมีหน้าร้านไม่ทำออนไลน์เพิ่มสิ่งที่เกิดมารายได้คุณจากร้อยมันก็จะกลายเป็นหลักสิบ อ่ะจริงไม่จริงเออสาวว่าหลายๆคนเจอนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะจึงเป็นเหตุผลที่เราจำเป็นที่ต้องเข้ามาสู่โลกออนไลน์แต่เราจะมีกลยุทธ์เราจะมีกลวิธีอย่างไงเวลาที่เราอะค่ะเข้ามาสู่โลกออนไลน์แล้วอะค่ะคุณจำเป็นที่ต้องสร้างความแตกต่างนะคะในโลกออนไลน์พี่ๆค่ะใครเข้ามาแล้วนะคะสามารถที่จะพิมพ์ทักทายแล้วก็ slash ชื่อเล่นกันได้นะคะโอเคนะคะก็คือขออนุญาตต่อเลยแล้วกันนะคะคือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าถ้าวันนี้คุณเข้ามาสู่โลกออนไลน์แล้วนะคะสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องทำมากๆคือแบบดอกจันล้านดอกเลยจำเป็นที่ต้องทำมากๆเพราะว่าคนบางกลุ่มหรือผู้ประกอบการรายใหญ่รายเล็กรายย่อยก็เข้ามาเหมือนเราอะ แต่จะทำยังไงให้ลูกค้ามาซื้อสินค้ากับเราอะคะนั่นก็คือการที่วันนี้ค่ะพี่ๆค่ะวันนี้นะคะพี่ๆจำเป็นที่จะต้องสร้างความแตกต่างค่ะ ขอบคุณค่ะโอ๊บอุ๊ยส่งส้มตำมาให้ด้วยขอบคุณค่ะนะคะซึ่งอ่าสำหรับนะคะถ้าพี่ๆเข้ามาสู่โลกออนไลน์แล้วนะคะสิ่งที่ อ่าพี่ๆจะต้องทำก็คือการสร้างความแตกต่างค่ะ สร้างความแตกต่างในอะไรคะก็คือสร้างความแตกต่างและก็โดดเด่นค่ะในตัวของ ตัวเองนะคะเพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าหรือบริการกับเรา เอ๊ะวันนี้ฉัน เอ่ออ่านไม่ออกเขา เอ๊ะวันนี้ฉัน เยอะจริงๆอะไรเนี่ยแหละค่ะ โอเคขออนุญาตต่อนะคะโอเคค่ะขออนุญาตต่อนะคะโอเคค่ะพี่ๆค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะทั้ง ทั้งสองช่องทางเลยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะอ่าคือต้องบอกเลยว่าเวลาที่เราเข้ามาโลกออนไลน์แล้วนะคะ อ่าหลายๆคนเนาะหลายๆคนก็คือยังที่จะแบบอยู่หลังบ้านอยู่อะค่ะทุกคนอยู่เข้าอยู่ในโลกออนไลน์แล้วนะแต่ยังอยู่หลังบ้านอะทุกคนยังแบบว่ายังไม่เคยแบบว่าออกหน้ากล้องด้วยซ้ำยังไม่เคยออกมาออกหน้ากล้องด้วยซ้ำ นะคะเราก็คนลูกค้าของเราก็ยังไม่แบบไม่เคยเห็นหน้าเราอะค่ะทุกคนค่ะไม่เคยเห็นแบบ ไม่เคยเห็นหน้าเรา นะคะต้องยกตัวอย่างแบบนี้เนาะสาเป็นคนหนึ่งค่ะพี่ๆสาเป็นคนหนึ่งนะที่เคยทำออนไลน์มาสักระยะหนึ่งแต่ว่าอยู่หลังบ้านค่ะแล้วเวลาที่ลูกค้ามาซื้อสินค้าหรือบริการกับสาสิ่งที่เขาจะได้ไปเขาก็จะได้รับแค่สินค้าค่ะเขาก็จะไม่ได้รับรู้ว่าคนที่ขายสินค้าให้เขานะคะหรือแม่ค้านะคะหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะซึ่งเหตุผลเนี้ยค่ะมันเป็นสิ่งจำเป็นที่เราอะค่ะจำเป็นที่ต้องออกมาสร้างความแตกต่างบนโลกออนไลน์ค่ะเพราะว่า สินค้าที่เราขายนะคะหนึ่งแบรนด์สมมุติว่าอันนี้คือสายยกตัวอย่างเลยเนาะก็คือสาทำธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมคะพี่ๆค่ะสาทำธุรกิจอยู่ตัวหนึ่งและคือแบรนด์ที่สาขายเนี่ยมันก็จะมีสินค้าในออนไลน์ก็คือ เป็นร้อยล้านอ่าเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านซึ่งเขาจะสามารถซื้อสินค้าชิ้นนี้ค่ะกับร้านไหนก็ได้กับใครก็ได้แต่ถ้าวันนี้ค่ะเราออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เราสร้างความแตกต่างให้เขาได้พอลูกค้ารู้จักเรามากพอนะคะสิ่งที่เวลาที่เขาซื้อสินค้ากับเราไปครั้งแรกแล้วอะค่ะ เขาก็จะกลับมาค่ะจะกลับมาซื้อสินค้ากับเราซ้ำในชิ้นที่สองหรือชิ้นที่สามนะชิ้นที่สองหรือชิ้นที่สามนะคะเพราะว่ามันเป็นการที่เรียกว่าความไว้วางใจเออ จะบอกว่าตื่นเต้น <laughs> เออมาฟังหนูตื่นเต้นหนูพูดไม่ออกเลย นะคะอันนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบในเรื่องของความไว้วางใจนะคะความไว้วางใจของ ของผู้บริโภคนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ อ่ะได้ค่ะอ่ะได้ค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะสาวฝากแชร์ไปด้วยเนาะ ได้ค่ะโอเค นะคะก็คืออ่าอันนี้มันคือในเรื่องของการสร้างความไว้วางใจค่ะ ให้กับผู้บริโภคนะคะเพราะเพราะว่าการที่เราอะค่ะคนหนึ่งในฐานะแม่ค้าออนไลน์นะคะแล้วเราออกมาสร้างตัวตนเราสร้างความคุ้นเคยกับลูกค้ามากพอเราสร้างความทัชกับลูกค้ามากพอนะคะเราเนี่ย สวัสดีค่ะครูพี่แหม่มสวัสดีค่ะนะคะพอพอเขาเนี่ยเกิดความไว้วางใจกับเราในระดับหนึ่งแล้วนะคะไม่ว่าวันนี้ค่ะคุณจะขายสินค้า A สินค้า B สินค้า C หรือคุณอาจจะย้ายแบรนด์ นะคะหรือคุณอาจจะย้ายแบรนด์คุณอาจจะไม่ขายแบรนด์นี้แล้วคุณอาจจะเปลี่ยนจากแบรนด์ A เป็นแบรนด์ B เขาก็จะตามไปซื้อสินค้าเขาไม่ได้ซื้อสินค้าเพราะตัวสินค้าแต่เขาซื้อสินค้านะคะเพราะ มันเป็นสิ่งที่ เขาซื้อสินค้าเพราะอะไรคะ เพราะมันเป็นสิ่งที่เขาอะค่ะเขาหลงรักเขาชอบคุณ ก็คือพอเวลาที่คุณจับสินค้าหรือบริการตัวไหนนะคะ เขาก็จะมองว่า สินค้านั้นมีคุณภาพนะคะ เพราะว่าวันนี้เขาเกิดความชอบความหลงรักในตัวคุณแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็คือต้องบอกเลยว่าเนี่ยค่ะเป็นเหตุผลที่ ทำไมวันนี้เราถึงจะต้องเข้ามาสู่โลกออนไลน์นะคะ และเหตุผลนี้เองนะคะ นอกจากการที่เราเข้ามาสู่โลกออนไลน์แล้ว มันก็จำเป็นที่จะต้องสร้างความแตกต่างและก็โดดเด่นค่ะ เพื่อให้เราอะค่ะสามารถที่จะอยู่ในโลกออนไลน์ได้อย่าง ได้อย่างยั่งยืนเนาะได้อย่างแบบเติบโตและยั่งยืนในโลกออนไลน์เพราะว่าก็ปฏิเสธ หลายๆคนถูกไหมคะปฏิเสธไม่ได้ใช่ไหมว่า มีหลายๆคนเนาะที่กระโดดเข้ามาสู่โลกออนไลน์แล้วค่ะพี่ๆค่ะที่กระโดดเข้ามาสู่โลกออนไลน์แล้วบางคนนะก็ไม่ได้แบบว่าอยู่ยั่งยืนยงในโลกออนไลน์ถูกไหมคะ นะคะซึ่งสาต้องบอกก่อนเลยนะว่าสา นะคะ อยู่ในโลกออนไลน์มาสักระยะแล้วโดยที่ไม่สร้างตัวตนค่ะอันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะคะขอบคุณค่ะครูพี่แหม่มขอบคุณค่ะนะคะก็คือ ต้องบอกอันนี้คือขอเล่าประสบการณ์จริงเลยเนาะว่าสาค่ะเป็นคนหนึ่งนะคะที่นะคะเป็นแม่ค้าออนไลน์ในโลกออนไลน์นะคะและก็ ไม่เคยออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เลย นะคะพอวันหนึ่งเนี่ย นะคะพอวันหนึ่งที่แบบว่ามันมันเกิดปัญหาแบบสะดุดนิดนึงอะค่ะพอวันหนึ่งที่อ่าต้องบอกก่อนเลยนะว่าสาแบบยิง ad แบบยิง ad จริงๆค่ะเป็นเป็นสาย ad เนาะอันนี้คือเล่าเล่าให้พี่ๆได้ฟังเนาะ นะคะนั่นก็คืออ่าวันหนึ่งที่เรามีปัญหาแล้วทาง ด้านเทคนิคนิดนึงนะคะก็คือมันไม่สามารถยิง ad ไปแล้วโฆษณาไปแล้วมันไม่ได้ยอดขายตามที่เราต้องการเนี่ยมันทำให้เราสะดุดนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยผันตัวเองอะค่ะเข้ามาแบบสร้างตัวตนจริงๆนะคะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ที่ลูกค้าสามารถที่จะเห็นหน้าเราได้จริงๆอะค่ะซึ่งสาบอกเลยนะในฐานะแม่ค้าออนไลน์จริงๆอะค่ะวันนี้สาถึงอยากให้พี่ๆอะค่ะหันออกมาสร้างตัวตนกันจริงๆเพราะว่าอ่าสาพบบางสิ่งบางอย่างนั่นก็คือวันที่เรายิง ad โฆษณาค่ะเราใช้เงินทำงาน เราใช้เงินทำงานและวันไหนที่สาปิด ad คุณจะไม่ได้ลูกค้าเข้ามาเลย นะคะคุณจะได้ลูกค้าแบบเข้ามาน้อยมากอะแต่เมื่อไหร่ที่เราอะค่ะออกมาสร้างตัวตนจริงๆอะค่ะ ต่อให้เอ่อวันนี้คุณไม่ยิง ad ก็มีคนเข้ามาซื้อสินค้า กับคุณเข้ามาถามคุณหรือแม้กระทั่งว่าถ้าเขาซื้อสินค้าของเราไปใช้แล้วอะแล้วซื้อซ้ำมันเป็นสินค้าต้องบอกก่อนอย่างนี้นะคะว่าเวลาเลือกสินค้าค่ะพี่ๆค่ะอันนี้ขอนอกเรื่องไปนิดนึงนะคะคิดว่ามันน่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆเวลาที่เราเลือกสินค้ามาขายอะค่ะสายอยากจะให้พี่ๆพยายามเลือกสินค้านะคะที่มันใช้แล้วหมดไปเพราะโอกาสในการซื้อซ้ำกับลูกค้าแล้วก็เราเนี่ยมันจะมีนะคะเวลาที่เขานะคะ ซื้อสินค้ากับเรารอบแรกเขาใช้หมดเขาก็ยังกลับมาซื้อสินค้ากับเราเพราะเขารู้จักเขาเห็นหน้าเขาคุ้นเคยกับเราก็คือที่บอกค่ะการที่เราออกมาสร้างตัวตนในวันนี้มันมันไม่ใช่แค่เพียงว่า ลูกค้าจะรู้จักเราในฐานะแม่ค้านะคะกับลูกค้าแต่ว่ามันเป็นมากอะไรเป็นมันเป็นมากกว่าสิ่งนั้นนั่นก็คือเอ่อ รู้จักในฐานะเพื่อนเออพี่ญาติไม่ใช่ญาติสิเพื่อนพี่แล้วก็คนรู้จักคนที่แบบว่าให้คำแนะนำดีๆกับลูกค้าค่ะอันนี้มันจึงเป็นเหตุผลที่การที่เราออกมาสร้างตัวตนการที่ลูกค้าเห็นหน้าเราเยอะๆค่ะมันจะสร้างโอกาสในการขายให้กับเราได้มากยิ่งขึ้นค่ะในวันนี้ค่ะอันนี้นะคะก็คือแบบเป็นประสบการณ์จริงเนาะที่แบบว่าสายอยากจะบอกนะคะสายอยากจะบอกแล้วก็คิดว่าพี่ๆหลายๆคนเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต่อให้วันนี้ค่ะบางคนออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะแต่ว่ายังไม่ค่อยมีความสม่ำเสมอนะคะวิธีที่จะทำให้ลูกค้าจดจำเราได้ดีนั่นก็คือออกมาสร้างตัวตนค่ะออกมาทำให้เขาเจอเราในทุกๆวันค่ะและก็ในเวลาเดิมช่วงแรกนะคะอาจจะเป็นแบบเวลาเดิมที่สม่ำเสมอนะคะอ่าสมมุติว่าวันนี้ค่ะวันนี้คุณจะออกมาสร้างตัวออกมาไลฟ์สดประมาณเจ็ดโมงคุณก็เจ็ดโมงตลอดอะค่ะไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆแบบว่าเจ็ดโมงหนึ่งอาทิตย์แล้วก็กระโดดไปแบบ เอ่อช่วงเย็นหนึ่งอาทิตย์แล้วก็กลับมาโผล่ช่วงเช้าอีกอะค่ะคือลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของคุณนะคะจะ ไม่รู้ว่าวันนี้คุณคือเขาจะไม่สามารถที่จะเดาใจคุณได้ออกออกเลยนะว่าคุณจะสามารถที่จะแบบว่ามาไลฟ์สดนะคะมาไลฟ์กี่โมง นะเพราะฉะนั้นนะคะช่วงแรกเนี่ยที่เราสร้างตัวตนก็คืออาจจะเวลาเดิมเนาะเวลาเดิมวันเดิมอาจจะแบบว่าแจ้งไว้ก็ได้ค่ะแจ้งเขาไว้อย่างสานะก็จะใช้วิธีการคือช่วงแรกคือแจ้งไว้ที่หน้าปกเฟแฟนเพจเลยนะคะหรือว่าถ้าเป็น TikTok ก็จะเป็นที่ไบโอก็ได้เนาะเออนะคะอันนี้คือแบบแจ้งแจ้งไว้ได้เลยนะคะเพื่อที่จะให้เขารู้แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีฐานแฟนเพจหรือฐานลูกค้าที่มันแน่นๆคนรู้จักเราเยอะมากขึ้นนะคะ นะคะในระดับหนึ่งแล้วนะคะพี่ๆค่ะเราก็จะที่จะ สามารถที่จะย้ายวันเวลาได้เนาะอันนี้คือแบบย้ายวันเวลาได้หรือว่าช่วงนี้ก็คือแนะนำเป็นถ้าใครจะไลฟ์นะก็ถ้าอยากจับกลุ่มคนทำงานนะอันนี้เป็นเทคนิคอีกข้อหนึ่งนะคะที่สาใช้จริงๆก็คือแนะนำเป็นเจ็ดโมงเช้าถึงประมาณแปดโมงเนาะที่แบบว่า ประมาณช่วงนี้เนาะเพราะว่าเราจะสามารถจับคนทำงานได้เพราะว่าคนทำงานส่วนใหญ่เข้างานแปดโมงเก้าโมงถูกไหมคะไม่งั้นก็จะหลังห้าโมงเย็นได้เลยค่ะก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับเทคนิคในวันนี้นะคะที่สารนำมาฝากพี่ๆนะคะก็จะประมาณนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตทิ้งท้ายนะคะวันนี้แบบว่า วันนี้นะคะเรามาก่อนเวลานิดนึงนะคะวันนี้ขออนุญาตนะคะต้องต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยว่านะคะสำหรับวันนี้ใครนะคะที่ เป็นมือใหม่นะคะเป็นมือใหม่ ในการเข้าเพิ่งเข้ามาสู่โลกออนไลน์แล้วแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกไม่รู้จะเริ่มยังไงไม่รู้จะอยากขายสินค้าหรือในโลกออนไลน์แต่ไม่รู้จะเลือกสินค้ายังไงนะคะวันนี้นะคะถ้า ใครยังไม่รู้จะขายอะไรนะคะตอนนี้สาเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายอยู่นะคะพี่ๆค่ะตอนนี้สาฝาก ตอนนี้สาเปิดรับสมัครตัวแทนจำหน่ายอยู่นะคะเป็น สินค้าของสานะคะต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นสินค้า ในกลุ่มผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเครื่องสำอางสกินแคร์สำหรับเด็กนะคะก็จะมีหลากหลายกลุ่มมีมากกว่า สองพันห้าร้อย รายการนะคะถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะ inbox นะคะสามารถที่จะ inbox เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะแล้วก็รายละเอียดต่างๆนะคะก็เดี๋ยวคุยกันอีกทีใน inbox ก็ได้นะคะแต่ว่าต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าใครติดปัญหาในเรื่องของแบบกลัวสต็อกสินค้าเยอะๆอะค่ะกลัวสต็อกสินค้าเยอะๆคือต้องบอกเลยว่าถ้า ทำกับสาคือคุณไม่จำเป็นต้องสต็อกสินค้าในวันนี้นะคะก็คือ อันนี้คือสาต้องการที่จะช่วยเนาะสาต้องการที่จะช่วยจริงๆนอกจากคุณนะคะมีสินค้าที่ดีมีคุณภาพมีมาตรฐานที่จะเอาไปจำหน่ายแล้วนะคะคุณก็ยังมีสานะคะเป็นพี่เลี้ยงของคุณนะคะในโลกออนไลน์ด้วยนะคะ ได้ค่ะได้ค่ะโอโอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่แสงสวัสดีค่ะโอเคนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะสาก็ นะคะขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะสาก็ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้เดี๋ยวถ้าใครสนใจนะคะก็ inbox เข้ามาคุยรายละเอียดกันได้อีกทีนะคะและพรุ่งนี้นะคะมาพบกันนะคะตอนเก้าเอ่อตอน แปดโมงยี่สิบสี่นาทีช่วงเช้านะคะช่วงเช้าจะเป็นเทคนิคนะคะในเรื่องของอ่าการปิดการขายนะคะ แล้วก็ช่วงเย็นนะคะก็จะเป็นเทคนิคต่างๆในเรื่องของการออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ค่ะถ้าใครสนใจนะคะก็พบสาได้ทั้งสองช่วงเวลานี้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกๆช่องทางนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ